สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
Ladies ทรี Gen นะคะ ในวันนี้นะคะ พวกเรา สาม คนเนี่ยจะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ชีวิต มุมมองการเลี้ยงลูก มุมมองการใช้ชีวิต ให้มีสมดุลให้และความสุขค่ะ
ค่ะ
ค่ะในบรรยากาศดีๆ สบายๆ อย่างนี้ ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะสำหรับใครที่เป็นสาว working woman นะคะ เราก็จะมาร่วมกันจัดสมดุลชีวิตด้วย
ค่ะ
รวมถึงใครที่เป็นคุณแม่มือใหม่ เราก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกๆ คนในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราในปัจจุบันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ
อืม
เพราะว่าโซเชียลเองเนี่ยหรือว่าการใช้อินเทอร์เน็ตเองเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะณปัจจุบันนี้เนี่ยคนนี้ใช้กันเยอะมากเลยนั่นก็คือ Facebook ค่ะ
อืม
เรามีประชากรถึง เจ็ดสิบ ล้านคนใช่ไหมคะ แต่ไม่น่าเชื่อคนใช้ Facebook ในประเทศไทยถึง สามสิบห้า ล้านคนค่ะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ
อืม
ใช่ เราถือว่าเราเป็นคนใช้
อืม
Facebook เป็นประเทศที่มีการใช้ Facebook มากเป็นอันดับ เก้า ของโลก
โอ้โห
เยอะมาก
ทั้งๆที่ถามว่าประชากรของเราถ้าเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆ ก็คือไม่ได้ไม่ได้เยอะนะแต่เราติดอันดับหนึ่งในสิบอะ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
อะไรที่ทำให้คนไทยติดโซเชียลมีเดียขนาดนี้
อืม เพราะเราเป็นคนกระหายใคร่รู้เรื่องชาวบ้าน
อืม ใช่
<laughs>
มันทำให้เราสามารถที่จะรู้จักใครสักคนหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องรู้จักมาก่อน
<laughs> เออ
เออ แล้วเราก็ไปแอบดูเขาได้
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยเนาะสนุกจะตาย
อืม
แต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าข้อดีเนี่ยนะ ป้าในวัยเนี้ยก็เพิ่งเริ่มฝึกไม่นานเท่าไหร่ในการเล่น
ค่ะ
แต่พอเล่นแล้วติดเลย
<laughs> เหมือนแม่รู้เลยอ่ะ
<laughs>
อืม เป็นคนแก่ติดเน็ต แล้วข้อดีเนี่ยมีมากมายนะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีเอ่อข้อไม่ดีที่เราจะต้องพึงระวัง ข้อดีคือโลกมันแคบลง
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อใครก็ง่ายขึ้น
หาเพื่อนเจอ
ใช่ เพื่อนป้าแต่สมัยอนุบาลมาเจอกันแบบเนี้ย
ฮะ
เออ
แล้วป้ายังจำเขาได้เหรอคะ
ป้าก็จำไม่ได้เขาจำป้าได้
อ๋อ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 
ป้าสวยอยู่ตัวเข้าใจ
โอเค
ป้าถึงเราต้องขอบคุณพวกหนูๆนะที่ให้ป้าเป็นเพื่อน ไม่งั้นมันตกยุคนะเอาจริงๆอืม
ทำไมถึงคิดว่าคนไทยถึงติดโซเชียลมีเดียขนาดนี้
อืม
นะ
รู้ว่ามีเหตุผลหนึ่ง
อะไร
อืม
เพราะว่าในโซเชียลมีเดียอย่างใน Facebook ใช่ไหมคะ หรือใน Instagram เนี่ย ส่วนมากเวลาเราลงรูปไปหรือลงคอมเมนต์อะไรไป เขาก็จะมีให้กดไลค์ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่เป็นแง่บวก
อืม
คนได้รับไลค์ก็จะรู้สึกแบบดี
อืม
เวลามีคนมา follow เราก็รู้สึกดี รู้สึกแบบว่ามีแต่คนชื่นชอบเราติดตามเรา
แต่จริงๆอันเนี้ยเหมือนเป็นดาบสองคมนะป้าจีคือ่การกดไลค์เนี่ยมันทำให้เราซึมเศร้าได้นะคะเพราะว่าอย่างสมมติเด็กวัยรุ่นเนี่ยคือเขาเป็นวัยที่ต้องการเรียกร้องความสนใจแล้วเขาเขาอยากจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะ
อืม ใช เออ
อืม
พอเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้มีพื้นที่ในการที่กดไลค์โดยที่อาจจะทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยอย่างบางคนแบบเลือกที่จะโชว์นิดโชว์หน่อยเพื่อแบบอุ๊ย
อื
อืมปลุกสร้างกระแส
ให้คนเข้ามาดูเยอ
ม
หน่อย
ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเป็นภัยเหมือนกัน
อืมอืม เออเรื่องอีกอันหนึ่งเนี่ยนะป้าคิดว่าทั้งใน Facebook ทั้งใน ไอ จี หรือว่า ไลน์ เนี่ย
ค่ะ
มันเชื่อได้บางส่วนเนาะ
ใช่
บางทีเราคิดว่าอุ้ยคนนี้อย่างนี้เหรอโอ้ยดูดีจังเลย
ค่ะ
ผ่านแอปมาแปดสิบสองครั้ง <laughs> นึกออกป่ะ
เรื่องสวยใช่ไหม
เออเรื่องสวยเรื่องหน้า
จริง
กว่าจะลงกว่าจะลงทีนึงไง้
ตึงเรื่องโอ้โหกว่าจะลงได สว่างแล้วสว่างอีกหน้าเนียนแล้วเนียนอีกปานเป็นหนึ่งไม่มีขุมขน
อืม แอปแอปบ้านเบี้ยวไง
เหรอ
อืมใช่
คือเอวคอดแต่ว่าประตูข้างหลังเรา
เออ
เบี้ยว
เออเบี้ยวไปด้วย
อ่ะเบี้ยวไปแล้วป้าจี้เวลาจะโพสต์แต่ละครั้งนี่
อืม
นานไหมคิดนานไหมคะว่าเอ๊ะจะเลือกรูปไหนดีจะโพสต์ข้อความอะไรดี
เลือกสิ
อันดับแรกคือเลือกอะไรก่อนคะ
เลือกสิ อันดับแรกก็คือสมมุติว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นวันนี้แล้วมันเป็นสิ่งซึ่งมีประโยชน์ควรที่จะบอก
ค่ะ
เออก็เหตุการณ์แล้วนี่สองลูกก็จะเลือกอย่าไปทำลายสายตาท่านผู้ชมนึกออกปะบางคนหน้าสดหน้าหดหู่เย็นเชียวจะไม่เห็นป้าแบบนั้นถึงแม้ว่าป้าจะไม่ผ่านแอปก็ตามแต่ต้องดูให้แบบว่าเออมันดูดีหน่อยแล้วก็เออสดชื่นรื่นเริงใจไม่ใช่เปิดมาปุ๊บโอ้โหหายนะมาเยือนทางสายตา
ใจ
อืมอืมอืม
หดหู่
นะคะเออแล้วฮารุระวังเรื่องอะไรเวลาจะโพสต์
ใช่
ก็หลายหลายอย่างนะต้องดูด้วย
อืม
อืม
ว่ามันเหมาะสมไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิด
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องคุยกันช่วงหน้า
ได้เลยด้วยความที่เราเป็นแม่ยุคดิจิตอลยุคใหม่
อืม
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 เรา
อืม
อืม
เราแบบคุกคีกับโลกโซเชียลเพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับโซเชียลด้วย
เออหรือว่าการลงเรื่องราวของลูกเนี่ย
อืม
ก็ต้องคิดด้วยเพราะว่าลงไปแล้วลบไม่ได้นะ
มีทั้งบวกมีทั้งอันตราย
จริง
อืม
มันอยู่ไปตลอดเลย
หรือไม่ก็สามารถที่จะลบได้แต่รู้ได้ยังไงคน capture เอาไปส่งต่อ
ใช่
ใช่
ก่อนที่เราลบ
หรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าแต่ตอนนี้
ใช่
Tips and Trick ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิด
สวัสดีค่ะ หมออ้อมค่ะ
สวัสดีครับน้องฟอสครับ
วันนี้หมออ้อมกับน้องฟอนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับสาระดีๆ และสุขภาพที่ดีสำหรับน้องๆวัยคิดส์ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะน้องฟอสหมออ้อมนะจะเอาผลไม้ทั้งหมดมาทำวุ้นลอยแก้วให้น้องฟอสกิน น่ากินไหมครับ
น่ากินครับ
งั้นเราไปดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ไปเลย วันนี้นะคะก็จะ double ความอร่อย สอง รสชาติค่ะ นั่นก็คือน้ำผักผสมน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และน้ำส้มโชกุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะมีอาหารหลากหลายชนิดที่สำคัญต่อเด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C และแคลเซียมนะคะ ยังมีสารอาหารที่สำคัญค่ะ ก็คือโอเมก้า สาม และเบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย และทำให้เด็กๆไม่ป่วยเป็นหวัดง่ายค่ะ เหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพของวัยคิดส์ละค่ะ อ้าว น้องฟอสครับ เดี๋ยวเทน้ำผักผลไม้ใส่หม้อให้หมอหน่อยนะครับ ใส่ผงวุ้นคนให้ละลายเข้ากัน เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟอ่อน เทวุ้นใส่พิมพ์พร้อมกับผลไม้ชิ้นเล็กๆที่เตรียมไว้ค่ะ อย่าลืมทานคู่กับน้ำส้มโชกุนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้วุ้นลอยแก้วแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะ
หลังจากเติมพลังกับน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดแล้ว อย่าลืมชวนคุณแม่มาร่วมงานรักลูก at Hospital by ทิปโก้ซุปเปอร์คิดพูดคุยกับคุณหมอคนเก่งและกิจกรรมเวิร์กช็อปทำอาหาร แล้วพบกันนะครับ
มาสู่ช่วงที่สองนะคะ จะมาเจาะโฟกัสเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่มีผลกระทบต่อการเลี้ยงลูกในยุคนี้
อืม
บางทีคุณคุณแม่โพสต์เรื่องราวของลูก
อืม
ใช
ใช
ไง
่
่
แต่มันก็อันตรายเหมือนกันนะ
อืมบางคนโพสต์นะแต่ลูกตื่นจนลูกนอนเลยลูกกินลูกนั่ง่
อืม ใช
ลูกแต่งตัว
ใช
แต่ป้าชอบเด็กกระช่างมันเถอะป้าชอบดู
่
แต่บางคนบางคนเขาแบบบางทีคือตอนแรกๆก็ชอบหรอกแต่บางทีคือเขาเห็นคุณแม่บางคนแบบอวย
เออ
มันนะ
ลูกอ่ะก็เริ่ม
มัน
เออหมั่นไส้
หมั่นไงอ่าเริ่มจะแบบ เริ่มจื้อเริ่ม
อืม
ใช่
จื้อ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีภัยโซเชียลมีเดียที่แม่ควรที่จะเตือนลูกด้วย
อืม
ยังไงอ่ะ
คือ
คือหนึ่งต้องบอกลูกนะคะ การเล่นโซเชียลมีเดียมันมีอันตราย เพราะอย่างบางคนเนี่ยจะมีมิจฉาชีพแอบแฝง
อืม เข้ามาดู
อืม
เห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เด็กหาเยอะ
ใช่ไหม
หลอกลวงทาง
ใช่
Facebook
โอ้ใช่ใช่
อืม
เยอะมาก จะแบบเผื่อไปติดตามเขาไปแอบหลอกถามเหมือนจะไปจีบเด็กยุคนี้เขาก็ไม่เคยเห็นหน้ากันแต่มีใครมาทำดีพูดดีด้วยหลง
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือต้องเตือนเรื่องคนที่มา follow เราด้วย
อื
ทำไมอ่ะ
เพราะด้วยความที่มันเป็นโลกโซเชียล
ม
บางทีคนที่เราไม่รู้จักอาจจะมา follow แต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นจะต้องบอกเขาทุกเรื่องเกี่ยวกับเรา
อืม เออ แม้แล้วบางทีเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอัปเดตแบบตอนกลางวันอยู่โรงเรียนตอนรอคุณแม่มารับ
ใช่ ใช่รอ
เขาก็จะเฮ้ย
อืม
อยู่ตรงนี้นะหน้าโรงเรียนอะไรอย่างนี้
เฮ้ย แม่ไม่มา
ใช่
เออ
แอบแฝงไปรับ ใช
ไปหาเพื่อนที่ไหนตั้งเจ็ดพันที่
่
เจ็ดหมื่น
เขาเวลากดไลค์กดไลค์ค่ะเห็นแท่ละ
อ๋อ
อ๋อ
เจ็ดแปดพันมาจากไหนอ่ะ
ซื้อไงป้าจี
อ๋อมีเออ
หมื่น
ไม่
หมื่น
อืมมือละเท่าไหร่
หมื่น follow สองพัน
เออ เหรอโอ้
บ้าเราเล่น
ย นี่ป้าจะบอกให้บอกบอกว่าเนี่ยดูแล้วเข้าใจเลยเพราะว่าวิธีการที่จะเลี้ยงลูกของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
บางครอบครัวเนี่ยรักสัตว์มาก
อืม
มีลูกปุ๊บเลี้ยงลูกกับสัตว์พร้อมกันแต่ครอบครัวเขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกปกติแต่พอเวลาคนมาเม้นนะโหป้าดูปุ๊บเนี่ยโอ้โหด่ากันในนั้นอ่ะ
ใช่ อืม ใช
ใช่ค่ะ
่
เออเขาว่าเลย
รู้ก็มีบ้างค่ะ
เขาเข้าเขาเข้ามาแบบจู่โจมเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมาดูแล้วก็เราต้องระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีลูกมีลูกเนาะอย่าให้โทรศัพท์เลี้ยงลูกเรา
ใช่
ใช่
จริงอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยมีงานดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะเป็นงานสัมมนานะคะให้ความรู้เกี่ยวกับเด็ก
อืม
Generation Alpha นี่เป็น Generation Alpha แล้วนะ
อืม อืม
หูยังเราพูด Gen X Gen Y ไม่ได้ละ
เบบี้บูมอ่ะป้า
อืม
Baby
จีเบบี้บูม
Baby Boom
เบบี้บูมป้าของป้าเดี๋ยวนี้เขาเรียก
ป้าจีป่ะ
ไม่ใช่ป้าจีป้าจีหลัง
ป้าอยู่เจนโลกป้าเป็นเจนโลก
Baby Boom อะสมัยพ่อแม่เราเป็น Baby Boom
อ่า
อ๋อ
อืม
ที่ที่จะเป็นอายุประมาณหกสิบเนี่ยเป็นยุค Baby Boom ที่ต้องแบบมีลูกเย
อืม สร้างลูกเยอะ
ใช
อะๆใช่
่
ๆอืม
นะคะอ้าวเพราะฉะนั้นงานดีๆแบบนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจนะคะห้ากรกฎาคมนี้ไปได้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
ค่ะแหมสำหรับช่วงหน้านะคะป้าจีได้ข่าวว่ามีข้อมูลดีๆถูกไหมคะ
ใช่ส
ใช่ไหมิ
ในวัยเจนโลก <laughs> เพราะฉะนั้นก็มีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะที่จะเป็นประโยชน์มากเลย
เออ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปดูช่วงนี้กันดีกว่าค่ะช่วงรักลูกทิปส์ค่ะ
การที่เด็กจะสามารถใช้ชีวิตและแก้ไขปัญหาได้เมื่อโตขึ้นนั้น ต้องผ่านการฝึกทักษะ อี เอฟ หรือความคิดเพื่อชีวิตสำเร็จ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องอาศัยกิจกรรมมาช่วยกระตุ้นกระบวนการคิด และการทำงานของสมองลูกน้อยด้วยนะคะ ในช่วงรักลูกทิปส์วันนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจมาแนะนำกันค่ะโดยกิจกรรมฝึกเป็นนักคิดที่เหมาะสมกับเด็กวัย หนึ่งถึงสาม ปีนั้น คุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกผ่านการเล่นและการพูดคุยได้ค่ะ สำหรับการเล่นควรเลือกของเล่นจำพวกจิ๊กซอว์ ตัวต่อหรือเลโก้ เพราะอุปกรณ์เหล่านี้ลูกน้อยจะได้ลองผิดลองถูก ได้คิดวิเคราะห์และวางแผนขณะเล่นด้วยค่ะขณะที่การพูดคุยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำคัญค่ะ คุณแม่ควรหมั่นซักถามให้ลูกตอบในสิ่งที่อยากตอบ หรือการให้เลือก ไม่ใช่การตามใจค่ะ ซึ่งการสื่อสารถือเป็นการเปิดอิสระด้านความคิดที่ค่อนข้างได้ผลดีทีเดียวค่ะ ซึ่งทั้งสองกิจกรรม คุณแม่ควรหมั่นฝึกฝนให้ลูกน้อยเป็นประจำ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานนักคิด เพื่อเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ
ค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่น่าสนใจช่วงหนึ่งค่ะเคล็ดลับของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพกับ Active Aging ค่ะ
ค่
ค่ะ
วันนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องแอปต่างๆมากมายเลย
ะ อืม
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยป้าแก่กว่าป้านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่นึกว่าดีนะ
อุ้ย เออสนใจไงก็สนใจที่อยากจะรู้แต่
ค่ะ
ดีค่ะดี
ไม่รู้ว่าอะไรดีเนาะ ยกตัวอย่างอันนึงหลายต่อหลายคนเนี่ยอยากจะท่องเที่ยวเอ๊ะจะทำยังไงจะไปถามใครบางทีเขาก็อุ๊ยไม่ได้มีเวลาจะมานั่งตอบ
บางทีถามลูกหลานน่ะ
เขารำคาญ
หนูก็สงสารเนาะลูกหลานมันก็โอ๊ยอะไรอะแม่
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสูมีอย่างเงี้ยนะกดเองอ่านเองรู้เองเลยนะสำหรับเรื่องการใช่เรื่องการท่องเที่ยวนะคะก็เปิดดูได้ที่
ใช่นัดเพื่อนเอง
ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิฟตี้ พลัส ฮอลิเดย์ บอกเรื่องเกี่ยวกับการทัวร์บอกเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว
สำหรับคนห้าสิบบวกขึ้น
ใช่แล้วก็อืมไป
เหรอ
แห
อุ้ยน่าน่าน่าซื้อให้แม่
ถ้า อย่าเพิ่งเลย
ม
ไป
อีกสักสิบกว่าปีให้อ่านนะเว็บเนี้ย
แม่ซื้อให้แม่ไป
ให้แม
แม่แม่ไปเออบอกบอกว่าในเว็บเนี้ยเขาจะบอกหมดเลยเรื่องการท่องเที่ยวต่างประเทศสำหรับคนที่อยากจะไปลำพังคนเดียวหรือคน
่
เฮ้ย
ที่อยากจะไปเป็นครอบครัวเพราะว่าเอออย่างผู้สูงอายุบางทีบอกว่าไปแล้วอยากนั่งเฉยๆซึมซับธรรมชาตินั่งดื่มกาแฟ
จริงจริง
ใช
แล้วก็มอ่งวิวมองผู้คนแต่ว่าไปกับไอ้วัยเด็กมันอยากจะวิ่ง
อืม
ไปเราต้องไปดูสิแม่จุดเนี้ยไปสิมาถึงปราสาทแล้วต้อง
แล้วไป ใช่อยากจะไปอยากจะไป
เนาะ
ขึ้นไปเนี่ยวันนั้นน่ะสงสารแม่มากพาไปอิตาลีแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยแม่เราจะปิดจ็อบอิตาลีแล้วมันก็มายากแล้วมันก็แบบ
เออ เหรอ แล้ว เออ
หลายอย่างไปเหอะแม่ขึ้นไปที่หอคอยเพื่อที่จะเพื่อที่จะไปดูวิวรอบๆเมืองใช่ป่ะคะเราก็เอ้ยแม่ไปเหอะลองไป
เออ เออเออ
โอ้ยปรากฏสงสารแม่แล้วแบบ
อืม
ใจอ่ะกลัวแม่ตายมากเลยอ่ะ
เหรอโอ้โห
ก็จริง
หนู หนูเที่ยวจนกระทั่งจะมีการถึงแก่กรรมระหว่างเดินทาง
เฮ้ยรู้ป่ะ นุ้ย นี่ปอนมาแอบถ่ายรูปหน้านุ้ยอ่ะหน้านุ้ยแบบเนี้ย
เหรอ
กังวลอยู่อย่างเงี้ยคือคือมันเป็นทางแบบแคบมากเท่ากับเท่ากับตัวเราแล้วมันก็เป็นวนอย่างเงี้ยวนแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันวนไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ถึงสักทีเฮ้ยมันจะถึงไหมวะเฮ้ยหรือว่าเราเราโดนผีอำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถึงว่าคิดเยอะมากเฮ้ยแม่ไหวไหมแล้วมันลงไม่ได้ปะจี
เออ แคบ สูง ไต่ขึ้นไป เออ เออ เหรอ ใช่เพราะมันสูงมาก
มันต้องขึ้นไปอย่างเดียว
ถูกต้อง
ทางลงมันต้องขึ้นไปถึงสุดแล้วค่อยลงอีกทางหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง อืม
แล้วมันไม่มีลิฟต์
แล้วมารดาพูดอะไรบ้างหลังจากขึ้นไปเสร็จเรียบร้อย
ไม่ต้องพาไปแล้ว
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการในการท่องเที่ยวไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ
แต่ละวัยก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ใช
ไม่เหมือนกัน
เออ่ สำหรับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็เป็นอันที่น่าสนใจมากเลยสำหรับผู้ที่มีเอออายุเยอะบางทีก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพใช่ไหม
ค่ะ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 
สำหรับอันนี้นะสามารถจะไปเช็คได้เลยเป็นอันนี้หรือเปล่าหรือว่าใกล้เคียงกับที่จะเป็นอันนี้หรือเปล่า
อ๋อคือใส่อาการไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อเขาจะบอกหมดเลยแล้วก็โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงแล้วการนัดแพทย์ในเวลาที่ฉุกเฉินทำอย่างไรอืมแล้วมีอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจ
อู้ดีจังเลย อืม ค่ะ
ธรรมดาเนี่ยเราก็จะกลัวจะกังวลเต้นช้าเต้นเร็วไม่เต้นเพราะฉะนั้นนี่เขาจะบอกหมดเลยบอกบอกว่าเอ้าทดลองในการที่จะวัดการเต้นของหัวใจ
ใช่ค่ะ เราไม่เคยรู้ ค่ะ
เต้นไปแล้วอีกทีนึงเนี่ยการเต้นหัวใจเป็นยังไงจะมีให้เปรียบเทียบแล้วก็จะบอกเลยว่าเป็นยังไงวิธีการดูแลรักษามันทั้งหมดเนี่ยน่าสนใจมากๆนี่คือข้อดีของการที่เราใช้โซเชียล
ดีจัง ให้ถูกวิธี
ถูกต้องค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็คิดว่ามันน่าสนใจมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนต่างๆวัยนะในช่วงต่อไปนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะพบกับ Ladies Secret ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับปีปี้ในช่วงเวลาดีๆ ที่จะมาพร้อมกับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพกายและใจของ Active Aging to Be และ Active Aging ค่ะ ในการดูแลผิวนะคะ ของวัยนี้ให้ดูเปล่งปลั่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ วันนี้ปีปี้มีสูตรการทำครีมนะคะ มาฝากกันด้วยสำหรับสมุนไพรที่ปีปี้จะนำมาใช้ในวันนี้ค่ะ ก็คือใบเตยแล้วก็ใบตำลึงค่ะ จากการวิจัยพบว่าใบเตยหอม หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะมีเบต้าแคโรทีนสูงถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไมโครกรัมค่ะ และใบตำลึงนี่นะคะ ก็จะมีวิตามิน เอ ที่สูงมากๆเลยค่ะ เมื่อเรานำส่วนผสมสองอย่างนะคะ มาผสมเข้าด้วยกันแบบสดๆเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยบำรุงผิวได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะก็คือนำใบเตยนะคะ และใบตำลึงค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นนะคะ เราเอาใบเตยค่ะ เราคั้นเพื่อเอาแต่น้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้น้ำผึ้งค่ะ ผสมลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ และนี่ค่ะก็คือครีมทาผิวสูตรธรรมชาตินะคะ วิธีการใช้นะคะ หลังจากที่อาบน้ำมานะคะ ซับตัวให้แห้ง พอกผิวประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็น หมดเวลาของพี่ปี้ในช่วง Lady Secret แล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าในรายการ Lady T Gens ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ Lady Three Gens ค่ะ อย่างที่เราพูดกันตลอดทั้งรายการถึงเรื่องราวของการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะคะ ว่าเอ๊ะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียอะไรที่เราควรจะระวังกันบ้าง
อืม
ในช่วงนี้ค่ะ เรามีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ที่จะสร้างเป็นธุรกิจ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเธอ เพื่อที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้กับคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Ladies Life
ณตอนแรกวางไว้แค่ว่าเป็นงานอดิเรก ตอนแรกว่าจะทำคือเสริม แต่พอทำไปแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่งานอดิเรกแล้ว มันเป็นเป็นอาชีพหลักไปแล้ว จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อหลักแสนถึงหลักล้านนะคะ แรงบันดาลใจของพรนะคะ ก็เริ่มจากที่เราเป็นคนรักในการชอบว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ชอบในงานด้านแฟชั่น มองว่าแฟชั่นสมัยเนี้ยค่ะ ชุดว่ายน้ำจะเป็นแนวแบบบิกินี่หรือว่าแนวที่โป๊ๆและบวกกับว่าเราเป็นคนที่รูปร่างก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ลองออกแบบชุดว่ายน้ำที่มันเป็นสไตล์เราออกมา ค่ะไม่ได้เรียนจบทางด้านนี้เลยค่ะพรจบ ไอ ที แต่ก็เอาที่เรียนมาก็มาประยุกต์ใช้ด้วยเพราะว่าเราขายของทางโซเชียลด้วยแล้วก็เราก็เรียนเพิ่มเติมกับช่างนะคะที่เป็นช่างดีไซน์ช่างออกแบบแล้วก็ช่างเย็บผ้า ชุดนี้นะคะพรก็ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดว่ายน้ำสมัยยุค sixty นะคะสามารถใส่ได้สองแบบนะคะแบบนี้เลยนะคะกางเกงนะคะสามารถปรับนะคะรูปด้านข้างเพิ่มความสั้นความยาวนะคะชุดนี้พรก็ดีไซน์นะคะให้สามารถใส่ได้สามแบบนะคะ ปิดต้นแขนได้ด้วยแล้วก็มีระบายนะคะที่ปิดต้นขานะคะส่วนแบบนี้นะคะก็เหมาะสำหรับสาวๆที่ไม่ต้องการโชว์พุงนะคะพอใส่แล้วจะเหมือนเป็นวันพีซเลยนะคะออนไลน์อะค่ะคือมันออนไลน์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วคือแทบไม่มีเวลาได้พักเลยในช่วงแรกๆคือแบบเออเรารู้สึกแบบเหนื่อยมากเพราะว่าต้องทำงานตลอดทั้งวันตีสี่ตีห้าลูกค้าก็ยังไลน์มาถามอะไรเงี้ยค่ะ พรจะซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับลูกค้าอย่างเราถ่ายรูปสินค้าลงแบบนี้ค่ะรูปเป็นแบบไหนชุดต้องเป็นแบบในรูปพรจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้นิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันฉันเลือกจากรูปแล้วแต่ชุดที่ได้มาจริงเนี่ยมันไม่เป็นเหมือนในรูปแบบนี้ค่ะหรือแม้แต่สีพรก็จะไม่ให้ผิดเพี้ยนเลยจะเน้นความซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าแล้วก็เน้นการบริการหลังการขายด้วยค่ะ ต้นทุนในชีวิตไม่มีไม่เป็นไรไม่สำคัญนะคะทุกอย่างเราสร้างได้ด้วยสองมือของเราเองเริ่มได้แม้ตั้งแต่ไม่มีอะไรเหมือนกับพรนะคะที่เริ่มธุรกิจตั้งแต่จากศูนย์จนถึงวันนี้ที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้และคุณจะรู้ว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งในชีวิตค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะ
อืมเก่งเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
คะดูสิอยู่ในวิถีชีวิตแบบโซเชียลก็สามารถใช้โซเชียลมีเดียทั้งหมดในการต่อยอดธุรกิจได้อย่าง
ใช่
ประสบผลสำเร็จ
จริงค่ะ
ไม่ต้องออกไปไหนด้วยนะ
เลย อืม
จริง
คืออยู่แต่กับที่อย่างเงี้ยก็
ใช่
อืม
สามารถทำได้
อย่างที่บอกว่าแบบโซเชียลก็มีข้อดีเลือกใช้ข้อดีๆของมันนะคะแล้วจะ
นะ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นเงินได้
ถูกต้อง
เฮ้ยมีเรื่องดีๆอีกค่ะอยากจะบอกว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะให้มาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้กันค่ะ
อะไรจ๊ะ
ด้วยการบริจาคเลือดหรือว่าอย่างอย่างฮารุเองเนี่ยถ้าน้ำหนักไม่ถึงหรือว่าอย่างบางคนอายุไม่ถึงเงี้ยง่ายๆค่ะเพียงแค่บอกคนรอบๆข้างชักชวนกัน
อืมเออทำไงอ่ะ ค่ะ
อืม
ไปเอ่อบริจาคเลือดแค่นี้ก็เป็นการ
ใช่
อืม
บอกต่อเรื่องราวดีๆแล้ว
ก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นประโยชน์เหมือนกัน
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้เหมือนกันนะคะ
อืมใช่
นี่น้ำหนักไม่ถึง
ใช่
ค่ะ
อายุเกิน
อายุก็
ค่ะ
ท้องโอ้โห
ใช่ไม่ได้
ท้องก็ไม่ได้เหมือนกัน
เราเลยบอกต่อเลย
เลย
นุ้ยก็เลยจะบอกว่าไม่เป็นไรมีอีกทางนึงบริจาคไม่ได้ไม่เป็นไรสมทบทุนก็ได้เพราะว่า
เออ เออ ค่ะ
อ๋อ
เวลาเราไปบริจาคโลหิตเนี่ยคือไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่เดินไปบริจาค
ค่ะ
อืม
แต่ว่า เอ่อขั้นตอนของคนบริจาคเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถุงเข็มทุกอย่างเนี่ยนะคะมีค่าใช้จ่ายแต่เขาไม่เคยจะคิดกับเรา
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสมทบทุนก็ได้
ค่ะ
ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นอีกหนึ่งทางที่เราจะช่วยกัน
อืม ค่ะโอ้โหฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะ ทุกคนก็ช่วยกันได้ บริจาคโลหิต
ใช
บริ่ จาคอวัยวะ บางทีก็เป็นสเต็มเซลล์นะคะ
เงินอืม
หรือว่าเงินนะ
ได้
ค่ะ
ช่วยกันทุกๆคนนะคะ เพราะยังมีผู้ที่เดือดร้อนแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากมายเลยนะคะ
ค่ะ
เราควรที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมการให้ในสังคมไทยค่ะ
โอ้โห แล้ววันนี้นะคะสำหรับโครงการสวยๆ ค่ะ ที่ทำให้เราได้มาพบกับคุณผู้ชมนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ โครงการโซลาดพร้าวเสนาในเครือ เอ พี Thailand ค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆของพวกเราสามคนด้วยนะคะ
ใช่แล้ว โอ้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าสาระเราอัดแน่นใช่ไหมล่ะคะกลับมาพบกับรายการ
ใช่
Lady ทรี Gen ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เก้าโมงครึ่งทางช่อง สาม Family วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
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 Nextcare ขอเชิญร่วมสร้างวัฒนธรรมแห่งการให้ในสังคมไทย ด้วยการสมทบทุนสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย กับผลิตภัณฑ์ Nextcare ได้ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้